แทนคุณความดี จากในทุกนาที
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live กันแล้วนะคะ ฝนมารายงานตัวแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ แบบไม่แบ่งค่าย ไม่แบ่งสังกัดดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้เราออกสตาร์ทกันด้วยเรื่องราวดีๆของคู่ซี้โจก้องนะคะ ที่ชวนพลพรรคนักร้องนักดนตรีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อหารายได้ช่วยเหลือชาวเนปาลค่ะ ส่วนสาวหล่อหน้าใสอย่างตินาสุพนาถนะคะ ก็เตรียมบินไปรับรางวัลดาราไทยฮอตเวอร์ในจีนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวินาทีแห่งความปลื้มปิติของหนุ่มเจมส์จิรายุ และคณะผู้บริหารอสมทนะคะ ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ เมื่อคณะผู้บริหารบริษัทอสมทจำกัดมหาชน พร้อมด้วยพระเอกหน้าใสเจมส์จิรายุ และทีมงานรายการไนน์เอ็นเตอร์เทน ได้เข้ารับพระราชทานเข็มอักษรพระนามาภิไธยยอดสอทอจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะผู้สนับสนุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หลังบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและรายการไนน์เอ็นเตอร์เทนจัดจำหน่ายเสื้อโปโลพระสาธิสลการ์ตูนในพระองค์ เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจซื้อเสื้อเป็นจำนวนมาก จนสามารถร่วมสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งนี่ยังถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนุ่มเจมส์ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท เจ้าตัวจึงปลาบปลื้มและตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะค่ะโดยปีนี้รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนก็ยังคงเดินหน้าจัดทำเสื้อโปโลพระสาธิสลการ์ตูน เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมพระบารมี และหารายได้สมทบทุนมูลนิธิ เพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ยากไร้ทั่วประเทศต่อไปค่ะ ด้านนักร้องหนุ่มโจจิรายุทธก็บุกเดี่ยวถึงห้องข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนเพื่อเชิญชวนคนไทยใจบุญ ไปร่วมชมฟรีคอนเสิร์ต Nuvo and Friends for Nepal ที่เจ้าตัวและเพื่อนรักก้องสหรัฐกอดคอเป็นโต้โผใหญ่จัดขึ้น เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลค่ะ ซึ่งจะมีทัพนักร้องคุณภาพรวมขึ้นเวทีมอบความสุขผ่านเสียงเพลง และส่งต่อกำลังใจถึงเพื่อนร่วมโลกกันเพียบ อาทิโจอี้บอย แซมอภิวัตรบอยโกสิยพงษ์ ปุ๊อัญชลี งาคาราวาน จิ๊บวสุ บิลลี่โอแกน และอีกเพียบในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สามทุ่ม ณ สวนลุมพินีค่ะ พร้อมเปิดบัญชีให้ร่วมบริจาคสมทบทุนด้วยละค่ะ
คนไทยนี่เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องการช่วยเหลือนะ ตอนสึนามิที่ญี่ปุ่นก็ อันดับต้นๆ เนปาลเนี่ยจนกว่าญี่ปุ่นหลายหลายร้อยเท่าอ่ะ ผมเคยไปมาพอเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราถนัดในด้านการเล่นดนตรีแล้วก็ raise fund หารายได้อะไรเงี้ยเราก็ทำก็คนชอบดนตรีนะครับไปดูคอนเสิร์ตฟรีแล้วก็ได้บริจาคทำบุญด้วยไปสนุกเฮฮาศิลปินที่มานี่ถ้าถ้าใช้เงินจ้างนี่ผมว่าน่าจะ เป็นไปไม่ได้แต่นี่เขามาด้วยใจเพราะว่าเราก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมทวีป
<laughs> ฟากนักแสดงสาวหล่อตีนาสุพนาถก็ยังฮอตในแดนมังกรอย่างต่อเนื่องนะคะ กลางเดือนนี้ก็เตรียมเหินฟ้าไปรับรางวัลนักแสดงไทยที่ได้รับความนิยมในจีน ในงานประกาศผลรางวัลบันเทิงที่เมืองไหหนานทำเอาเจ้าตัวปลื้มสุดๆ ที่แฟนคลับตีหมวยยังให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ทั้งยังเรียกร้องให้เธอไปโชว์ฝีมือในวงการบันเทิงจีนเต็มตัว แต่สาวหล่อคนนี้ก็ยังไม่พร้อมซักทีค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยคิดว่าถ้าอยากจะเอ่อเติบโตที่เมืองจีนเราควรจะต้องพัฒนาตัวเองก่อนอย่างเช่นเอ่อเรื่องภาษาภาษาจีนก็ควรจะต้องพูดให้ได้เลยค่ะแต่แต่ว่าตอนนี้ก็รอหนังที่เมืองไทยฉายด้วยรอเพลงที่เมืองไทยปล่อยด้วย แล้วก็ปลายปีก็รับปริญญาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ
ส่วนรายการข่าวดังข้ามเวลาคืนนี้พบกับสงครามชีวิต God Army ตอนที่หนึ่งพิธีกรคนข่าวสันติวิธีพรหมบุตรจะพาย้อนเวลากลับไปพบเหตุการณ์ระทึกขณะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจระดมกำลังเร่งช่วยตัวประกันในเหตุการณ์นักศึกษากะเหรี่ยงยึดสถานทูตพม่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากแฟ้มภาพสำนักข่าวไทยพร้อมเจาะลึกเรื่องราวจากปากฮีโร่ในเหตุการณ์
กระบอกปืนออกมาตรงรูรูที่สำหรับคนมองข้างในอะนะออกมาผมก็หงายหลังมาพอดีงั้นเราไม่ดีเราไปเถอะมันก็ไปผมก็ไปโอ้โหนั่น
เรื่องราวจะจบลงอย่างไรและทำไมคนทั่วโลกจึงชื่นชมประเทศไทยที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญ God Army คือใครพบคำตอบของทุกคำถามในข่าวดังข้ามเวลาคืนนี้หลังจบรายการทับข่าวครบประเด็นทางโมเดิร์นไนน์ tv และ เอ็ม คอท HD ช่อง สามสิบ ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะได้เวลาของรายงานพิเศษนับถอยหลังสู่ Nine Entertain Award สองพันสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะพี่แป๋วก็มาพร้อมกับความรู้สึกของเหล่าคนบันเทิงค่ะ ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล Nine Entertain Award สองพันสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ทันทีที่เราเผยรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล Nine Entertain Award สองพันสิบห้า อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โห เรามี feedback จากคนบันเทิงที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลในปีนี้ทันทีเลยค่ะ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป
งานนี้นะคะ คนที่ดีใจเป็นสองเท่าก็คือผู้จัด lakorn ฝีมือเยี่ยมไก่วรายุทธค่ะ ที่ lakorn น้ำดีแฝงแง่คิดเรื่องครอบครัวและปัญหาสังคมหลายมิติอย่างมาลีเริงระบำ ได้เข้าชิงรางวัล Nine Entertain Award สองพันสิบห้า ถึง สอง สาขา คือ lakorn โทรทัศน์แห่งปีและนักแสดงชายแห่งปี โอ๊ตวรวุฒิที่พลิก character แมนๆมาสวมบทสาวประเภทสองที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวสุดที่รัก ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแท้ๆเป็นเกย์
ดีใจครับ ถึงจะไม่ได้รางวัลก็ดีใจว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสได้เข้าชิง lakorn ทุกเรื่องตั้งใจทำงานหมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยไม่รัก lakorn เรื่องไหนของตัวเองที่ทำรัก lakorn ทุกเรื่องที่ตัวเองทำถ้าแฟนๆชื่นชอบเราก็ยิ่งดีใจใหญ่เลย
ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสได้เข้าชิงดารานำชายนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ ผลงานที่เราได้ทำเรื่องนี้ออกมาเนี่ยทั้งผู้จัดพี่ไก่นะครับผู้กำกับพี่สำรวยก็เป็นที่ ชื่นชมของแฟนๆ lakorn โดยทั่วไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ด้านสองนักร้องต่างสไตล์กันนภัทรและตู่ภพธรแม้เคยได้เข้าชิงรางวัล Nine Entertain Award มาแล้ว แต่ก็ยังตื่นเต้นเหมือนทุกครั้ง พร้อมแอบหวังว่าปีนี้จะไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกแล้วค่ะ
มันก็เป็นการสร้างกำลังใจตรงที่ว่าเหมือน คนก็ยังเห็นผลงานเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนเหมือนจริงๆไม่ ศิลปินเยอะมากเนอะในเมืองไทยเราแค่ได้ไปอยู่ใน หนึ่งใน ห้าคนนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วครับขอบคุณครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมากดีใจมากครับต้องบอกว่าแต่ละคนที่เข้าชิงเนี่ยคือทุกคนมีความสามารถมากแล้วก็เป็นศิลปินในดวงใจหลายผมด้วยหลายคนด้วยแล้วก็ติดตามผลงานมาด้วยด้วยคุณภาพของพี่แก้มด้วยด้วยความตั้งใจในการทำงานที่เราที่เราสัมผัสได้เพราะว่าเราทำงานกับพี่แก้มมา ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ควรจะได้รับรางวัลในในสักรางวัลหนึ่งในในชีวิตเนี่ยผมก็อยากให้พี่แก้มได้นะครับผม
ขณะที่หนุ่มน้อยหน้าใสกัปตันชลธรที่แจ้งเกิดจนดังฉุดไม่อยู่จากซีรีส์ Hot Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบทางโมเดิร์นไนน์ทีวีก็สารภาพว่าสุดเซอร์ไพรส์ที่ได้รับการโหวตจากแฟนๆอย่างท่วมท้นจนติดหนึ่งในเก้าคนบันเทิงที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลขวัญใจมหาชนในปีนี้
ก็จริงๆไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะได้ไปร่วมชิงมีชื่อติดหนึ่งในเก้ารางวัลขวัญใจมหาชนก็มีทั้งพี่พี่เจมีพี่ณเดชน์มีพี่อ้ำก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตอีกหนึ่ง
แต่ก็พลอยลุ้นไปกับทุกๆท่านด้วยนะคะเอาเป็นว่าพวกเรามาลุ้นพร้อมๆกันค่ะ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ไม่ใช่แค่พวกเขาตื่นเต้นนะคะฝนก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะมารอรุ้นด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะได้เวลาของเมาส์มอยซอยเก้ากันแล้วนะคะกับความเหนื่อยแต่สุขใจของใหม่ดาวิกานะคะรวมถึงความใจกว้างของหนุ่มเจเจตพิพัฒน์ด้วยค่ะ
เมามอย เก้า แบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ไม่รู้จะเรียกว่ามีแฟนสวยต้องใจกว้างได้อัพเปล่าเพราะหนุ่มเจเจตพิพัฒน์ย้ำเสียงดังฟังชัดว่าไม่หึงและไม่ห่วงแม้แต่นิดเดียวที่มีหนุ่มๆแห่มาคอมเมนต์กันอื้อในอินสตาแกรมแฟนสาวยิปซีคิรติหลังโพสต์รูปนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วล้านลาแถมออกปากชอบให้คนชมแฟนสวยน่ารักเซ็กซี่อีกต่างหากโอ้ยหนุ่มๆชาวซอยเก้าปรบมือรัวๆยกให้เป็นไอดอลเลยค่ะ
อุ๊ยชนะเลิศ
ถึงกับออกปากว่าเหนื่อยสุดๆสำหรับนักธุรกิจป้ายแดงคนสวยใหม่ดาวิกาเพราะแฟนคลับแห่ไปอุดหนุนร้านกาแฟสุดเก๋มิสตาคาเฟ่ย่านสายไหมชนิดหัวบันไดไม่เคยแห้งแต่พอเห็นทุกคน happy กับบรรยากาศและเมนูอร่อยๆสาวใหม่ก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สั่งสมประสบการณ์มากว่า สิบ ปีฝนนันทกาก็เลยควงพิธีกรรุ่นน้องหนุ่มพัตโตะถ่ายทอดวิทยายุทธแบบไม่มีกั๊กให้น้องๆผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้ดำเนินรายการและผู้ประกาศเด็กทางโทรทัศน์รุ่นที่หนึ่งของ เอ็ม คอท Academy ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวบอกเลยงานนี้เห็นแววอนาคตรุ่งกันหลายคนนะจ๊ะ
สู้ๆนะตัวเอง
เก็บตกควันหลงมวยคู่หยุดโลกเมเวเธอร์กับแมนนี่ปาเกียวที่เหล่าคนดังฝั่งฮอลลีวูดไม่พลาดตีตั๋วมานั่งเชียร์ถึงขอบสังเวียนที่ลาสเวกัสกันด้วย แต่จะมีใครบ้างคลิกเข้าไปดูกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ
ไฮหรือจะไฟ
ใครเห็นเป็นต้องอึ้งกับภาพล่าสุดของหนุ่มมาดกวนโจนาฮิลที่ดูตัวพองผิดหูผิดตาอีกครั้ง หลังเคยลดน้ำหนักรักษาสุขภาพมันแล้ว แต่อะไรทำให้เขากลับมาอ้วนฉุบวมชึงขนาดนี้ เขาไปหาคำตอบด่วนๆที่แอปพลิเคชัน ไนน์เอ็นเตอร์เทน มีให้โหลดแล้วทุกระบบปฏิบัติการค่ะ
โอเคไหมอยู่
อ่ะพูดถึงแอปพลิเคชันของเรานอกจากจะมีข่าวมาอัปเดตกันทุกวันแล้วนะคะ วันนี้ใน Entertain แอปพลิเคชันของเราค่ะ ก็มีของที่ระลึกจากคาเฟ่อเมซอนมาแจกกันด้วยนะคะ ทั้งแก้วกาแฟสุดเก๋นะ แก้วน้ำกระติกน้ำหมอนรองคอ แล้วก็พวงกุญแจสุดน่ารักด้วยค่ะ ส่วนกติกาง่ายนิดเดียวเข้าไปเช็คเช็คค่ะเขย่ามันๆนะคะ ในโบนัสเช็คของ ไนน์เอ็นเตอร์เทนแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะได้ลุ้นของรางวัลจากคาเฟ่อเมซอนแบบง่ายๆกันแล้ว อย่าลืมนะเข้าไปเช็คกันด้วยล่ะอ่ะส่วนตอนนี้ได้เวลาของบันเทิงต่างประเทศกันแล้วค่ะ ไปดูสิคะว่าพระเอกเจ้าเสน่ห์จอร์จคลูนี่เนี่ยเขาได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดอายุครบ ห้าสิบสี่ ปีนะคะ พร้อมทั้งไปเช็ครายได้หนังรวมดาวซูเปอร์ฮีโร่ภาคต่ออย่าง Avengers Age of Ultron ด้วย แต่ก่อนอื่นนะ เราไปอัปเดตความคืบหน้าอัลบั้มใหม่ของอเดลกันก่อนค่ะ
แฟนเพลงของสาวอเดลต้องร้องเพลงรอกันจนถึงเดือนกันยายนเลยละค่ะ กว่าจะได้ฟังอัลบั้มชุดใหม่ของนักร้องเสียงทรงพลังคนนี้ โดยสื่อดังเดอะซันเผยว่าจริงๆแล้วอเดลตั้งใจส่งอัลบั้มใหม่มาให้ฟังกันเร็วๆนี้ แต่เพราะเธออยากมั่นใจว่าผลงานเพลงจะออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด จึงเลื่อนออกไปเป็นเดือนกันยายนนี้แทนค่ะ เรียกว่าตั้งแต่อัลบั้ม ทเวนตี้วัน ที่ออกมาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สาวอเดลก็ขอพักงานเพลงยาว เพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ
Terrible.
และก็ดูเหมือนว่าการกลับมาของหนังรวมดาวซูเปอร์ฮีโร่ภาคต่อ Avengers Age of Ultron จะสู้ภาคแรกไม่ได้ซะแล้วล่ะค่ะ เพราะหนังทำรายได้เปิดตัวในอเมริกาน้อยกว่า The Avengers ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง ซะอีก โดยนักวิเคราะห์รายได้หนังก็มองว่าเหตุผลน่าจะเป็นเพราะกระแสการเปรียบเทียบกับหนังภาคก่อน รวมถึงการแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ และมวยนัดหยุดโลกระหว่างแมนนี่ปาเกียวกับฟลอยด์เมเวเธอร์ ที่ตรึงผู้ชมเพศชายให้เกาะติดการถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้าน มากกว่าจะออกมาดูหนังในโรงหนังค่ะ ถึงอย่างนั้นนะคะ รายได้กว่า หกพัน ล้านบาทจากการเข้าฉายในอเมริกา เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่ามหาศาลอยู่ ยังไม่นับรวมรายได้ในตลาดหนังต่างประเทศ ที่ Avengers Age of Ultron ทยอยเข้าฉายสร้างกระแสไปก่อนหน้านี้ อีก หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เรียกว่ายังไงซะหนังภาคนี้ก็โกยรายได้ทะยานเกิน สามหมื่น ล้านบาทอย่างแน่นอนค่ะ ปิดท้ายด้วยพระเอกเจ้าเสน่ห์จอร์จคลูนี่ที่คงจะยิ้มแก้มปริรับวันเกิดอายุ ห้าสิบสี่ ปีในวันพุธที่จะถึงนี้ เพราะแววว่าภรรยาคนสวยอามาเตรียมถอยรถพอร์ชสุดหรูราคาเบาๆหกล้านเจ็ดแสนบาท มา happy birthday คุณสามีสุดที่รักค่ะ โดยเว็บไซต์มิเรอร์ของอังกฤษรายงานว่าจอร์จเป็นผู้ชายรักรถ และแน่นอนนะคะว่ารถของพระเอกซุปตาร์ย่อมไม่ใช่แค่เร็วและแรงเท่านั้น แต่ยังต้องดูดีมีสไตล์ด้วย ซึ่งหลังจากเล็งหารถที่ถูกใจคุณสามีอยู่นาน ในที่สุดทนายความคนสวยก็ชี้นิ้วเลือกรถพอร์ชรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ละค่ะ
ส่วนใครที่ชอบเที่ยวฟังทางนี้นะคะนายเตเทนทัวร์หมายเลขสองมาแล้วนะคะ คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปฮ่องกงนะคะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พ่วงด้วยการช็อปกระจายค่ะ แล้วก็ไปหม่ำของอร่อยระดับติดดาวมิชลินด้วยอ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
นายเอนเตอร์เทนทัวร์หมายเลขสองพาขึ้นกระเช้านองปิงขอพรพระใหญ่เกาะลันตา หมุนกังหันเปลี่ยนชีวิตวัดแชกงหมิว กินอาหารมิชลินสตาร์ กุ้งมังกร หมูหัน หูฉลามเป่าฮื้อปลาหิมะปลิงทะเล ชมแสงสีเสียงยามค่ำคืนของเกาะฮ่องกงช็อปเอาท์เล็ตถนนนาทัน นอน สี่ ดาว ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อที่นั่ง สอบถามโปรโมชั่นด่วนที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
ถ้าอยากไปเที่ยวกับเรารีบโทรมาเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆที่คุณคาดไม่ถึงด้วยนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง นะคะ อีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ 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 ค่ะ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าเราย้อนเวลาไปดูวันชื่นคืนสุขของสองคู่รักคนบันเทิงใน Your Memory วันนี้ในความทรงจำแล้วก็มาอมยิ้มก่อนนอนกับมาดามสุคนสวยด้วยสักครู่เดียวค่ะ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ มารอลุ้นผลกันด้วยกันนะคะ มาพูดถึงรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลของเรานั่นคือรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองค่ะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วว่า เก้า คนบันเทิงมีใครกันบ้างอ่ะไปดูกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
ไนน์เอ็นเตอร์เทนชวนคุณโหวตตัดสินดาราขวัญใจมหาชนในงานประกาศผลรางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดโหวตเจมส์จิพิมพ์ เอ็ม หนึ่ง โหวตกัปตันพิมพ์ เอ็ม สอง โหวตณเดชน์พิมพ์ เอ็ม สาม โหวตคชาพิมพ์ เอ็ม สี่ โหวตกันพิมพ์ เอ็ม ห้า โหวตอ้ำพิมพ์ เอ็ม หก โหวตเบลล่าพิมพ์ เอ็ม เจ็ด โหวตบี้พิมพ์ เอ็ม แปด โหวตฮั่นพิมพ์ เอ็ม เก้า แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ในงาน ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สิบสี่ พฤษภาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ tv และ เอ็ม คอท HD ช่อง สามสิบ
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาของการโหวตนะคะ รักใครชอบใครอย่าลืมโหวตให้เขาด้วยนะคะโหวตได้ สอง ช่องทางช่องทางแรกก็คือ เอส เอ็ม เอส นะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะโหวตฟรีผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ เข้าไปดูกติกาการโหวตอย่างละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์ เทน อวอร์ด ดอท คอม นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณปตทพลังที่ยั่งยืน ผู้สนับสนุนหลักการโหวตรางวัลขวัญใจมหาชนของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยและอย่าลืมโหวตกันด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เรามาย้อนอดีตกันวันที่ สี่ พฤษภาคมในอดีตนะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่วงการบันเทิงบ้านเรา ก็มีทั้งเรื่องเศร้าแล้วก็เรื่องน่ายินดีนะคะ ย้อนเวลาไปดูกันค่ะใน Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ
เช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักแสดงหนุ่มชายชาตโยดม หอบสินสอดทองมั่นไปสู่ขอนางเอกสาววิกกี้สุนิสา โดยจัดพิธีมั่นและแต่งงานอย่างเป็นส่วนตัว ที่ริมหาดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่ายและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง โดยเจ้าบ่าวถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจ ระหว่างพิธีรดน้ำสังค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็จูงมือฉลองมงคลสมรสอีกครั้งที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลในวันที่ สิบหก พฤษภาคมปีเดียวกันค่ะ และในวันเดียวกันปีเดียวกันนักแสดงและผู้กำกับผิวเข้มหนุ่มอรรถพรและเจ้าสาวฝ้ายอริลดาก็จัดพิธีมั่นและสมรสแบบไทยในช่วงเช้าก่อนฉลองสมรสในช่วงค่ำวันเดียวกันที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณหลังควงคู่ไปจดทะเบียนสมรสที่เขตหลักสี่เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมค่ะปัจจุบันทั้งคู่มีทายาทเป็นลูกชายวัยสองขวบครึ่งหนึ่งคนชื่อน้องอันดาค่ะ และวันนี้ก็ครบรอบ สาม ปีแล้วที่กบนิมิตจิตรานนท์นักร้องนักแต่งเพลงสามีของนักร้องดังเจี๊ยบวัฒนาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนสะพานขณะเดินทางไปถ่ายทำรายการสารคดีที่เมืองคยารัฐพิหารประเทศอินเดียค่ะ
มาดามสุมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาดามของเราก็จะพาไปล้วงหัวใจของพระเอกมาดเข้มเฮียเวียสุกลวัฒน์ค่ะ ว่าทำไมทำไมถึงรักงาน lakorn เข้าไส้จนไม่อยากจะคิดทิ้งหน้าจอไปไหนคะ
พออายุขึ้นเลขสามพระเอกผิวเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็มีไอเดียบรรเจิดทำนู่นนี่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดทั้งอยากลองทำงานเบื้องหลังและบริหารธุรกิจของตัวเองโอ้ยโปรเจกต์เยอะขนาดเนี้ยแล้วหนุ่มเวียจะต้องลดงานเบื้องหน้าและทุ่มเวลาให้เรื่องอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ทิ้งครับทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ไม่ทิ้งครับทิ้งไม่ได้ครับผม งานดีเงินดีครับ
ชัดเจนแบบนี้สาวๆคงได้เห็นหน้าหล่อๆของหนุ่มเวียใน lakorn ไปอีกพักใหญ่เลยล่ะค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ